สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอ่าการระบายสีลายกระจังนะคะ แถวแรกที่คุณครูเดินนะคะอ่าเริ่มจากธวัชชัย นะคะ อันนี้ลายกระจังธวัชชัยใช้สีอะไรคะ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน อ่า อันนี้คือการลงสีนะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ อ่า ฝั่งนี้ ของหนูนี่ทำไมใช้สีฟ้าคะ
หนูใช้สีน้ำเงินด้วยค่ะ
ใช้สีฟ้ากับน้ำเงินคู่กันนะ อ่า ฝั่งนี้ก็สุภาพสตรีก็ใช้โทนฟ้ากับน้ำเงิน อ่า ฝั่งนี้เจอของ อ่า ของใครเอ่ย สีม่วง
ณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิทำไมใช้สีม่วงคะ
ดูแล้วมันเย็นตาดีครับ
โอ้ เยี่ยมมาก อ่า ต่อไป คุณครูจะเดินไปทีละคนนะคะ อ่า อันนี้ลงเบาๆ เพิ่มน้ำหนักมือเข้าไปอีกนะคะ อ่า มาดูคนนี้ คนนี้มีลายตรงกลางด้วย ชื่ออะไรคะ
มันจะติดของ
ณัฐสิทธิ์นะคะ อ้าว หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนี้ใครเอ่ย ใครครับ
เจรภูมิครับ
จิรภูมิ อ่า ต้นข้าว อ่า ลงสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
อ่า ส้มชมพู อ่า มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้โทนสีร้อน เป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็มีสีแดง อันนี้ใครคะ ขอชื่อหน่อย
จิรายุครับ
จิรายุ จิรายุนี่ กำลังเริ่มลงนะคะ สีฟ้า อ่า คนนี้ครับแสบสุด
ณัฐนนท์ครับ
ทัชชานนท์
ณัฐนนท์ครับ
ณัฐนนท์ เออ ฝั่งนี้นะคะ อ่ะ ภูผา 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 ทำไมถึงใช้สีนี้คะ ภูผา ชอบสีฟ้าใช่ไหม
เย็นตา
อ่า แล้วมีสีเขียวเบรก อ่า มาฝั่งนี้ อ่า แถมน้ำแดง อันนี้นะคะ เออ สีฟ้า สีฟ้าเนี่ย มอง มองแล้วรู้สึกไงอ้ำ
รู้สึกสะอาดครับ
สะอาดสดใส อ่า นี้เหลืองกับฟ้า เหลืองกับฟ้าเป็นยังไงคะ เหลืองกับฟ้า อ่า
ดูสบายตาดี
สบายตา อันนี้มีแดง ส้มด้วย อันนี้ชื่ออะไรคะ
วันธนา
อ่า โอเค อันนี้คุณครูบันทึกเกือบทุกคนเลยนะคะ ครบทุกคน นะคะ อ่า คนนี้ คนนี้สีอะไรคะ อ่า ม่วง ส้ม น้ำเงิน อ่า มานี่ อ่านี่คน นี่คนเก่ง อ่าอันนี้ลงสีชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรตอบชื่อเร็ว
อนิชา
นัทนิชา อันนี้คืองานของนัทนิชาอ่ะคนนี้ สีอะไรคะสีม่วงกับสีฟ้าอ่า โดนทุกคนนะคะคุณครูถ่ายทุกคนเลย อ่าประยุทธ์ประยุทธ์เป็นยังไงบ้างลงสียากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก อ่ามาฝั่งนี้คนสุดท้าย เอ่อ อันนี้ก็คือชั่วโมงนี้เป็นการลงลาย กระจังนะคะศิลปะไทยของนักเรียนชั้นป หกทับ สองนะคะ อ่างานชิ้นนี้ใบงานได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครู ศศินันท์คาดการกายเป็นคุณครูเก้านะคะเป็นใบงานตัวอย่าง